พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ อาเมนครับพี่น้อง ฮาเลลูยา พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่จริงเราจึงนมัสการพระเจ้าเพราะพระเจ้ายิ่งใหญ่และทรงสร้างเราด้วยและทรงไถ่เราด้วย และถ้าเราพร้อมที่จะนมัสการพระเจ้าแล้วขอเรายืนขึ้นถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยกัน เราจะนมัสการพระเจ้าผู้ดำรงพระชนม์อยู่และเช้านี้พระองค์จะทรงอยู่กับเราที่นี่ด้วย นะครับเราสงบใจสักครู่หนึ่งเราจะถวายสดุดีแด่พระเจ้าด้วยปากของเราและด้วยเสียงของเราเรายกเสียงของเราขึ้นสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน สาธุการแด่พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด สาธุการแด่พระเจ้าผู้ดำรงพระชนม์อยู่ สาธุการแด่พระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และโลก ที่ประทับของพระองค์นั้น สะอาดและบริสุทธิ์ พระพักตร์ของพระองค์นั้นก็ทอแสงงดงามดุจดั่งดวงอาทิตย์ พระเจ้าผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของข้าพระองค์ พระองค์ได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ได้เข้ามาในโลกนี้เพื่อที่เราทั้งหลายนั้นจะได้คืนดีกับพระองค์พระเจ้า เราทั้งหลายจึงสรรเสริญพระองค์โอ้ข้าแต่พระเจ้าข้า ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงขับเคลื่อนในจิตใจเราในเช้าวันนี้ ที่เราจะเดินเข้าไปสู่พระนิเวศของพระองค์สถานที่ที่บริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ข้าแต่พระเจ้า เราซึ่งเป็นมนุษย์เป็นแค่คนบาปคนหนึ่งแต่พระเจ้าได้ทรงเปิดเผยน้ำพระทัยของพระองค์เพื่อเรานั้น จะได้เข้าหาพระบิดาเข้าซบในอ้อมกอดของพระองค์และแนบลงที่พระบาทของพระองค์เราขอก้มกราบลงและนมัสการพระองค์ในเช้าวันใหม่วันนี้โอ้ข้าแต่พระเจ้าขอเสริมกำลังเรี่ยวแรงแก่เรา เราจะแสวงหาพระองค์ดุจดัง ที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ข้าแต่พระเจ้าเราเป็นเหมือนดังกวางที่กระเสือกกระสนหาน้ำจิตวิญญาณของพระองค์ก็เป็นเช่นนั้นพระเจ้ากระเสือกกระสนหาพระองค์โอ้ฮาเลลูยาข้าพระองค์จึงสรรเสริญและยกย่องพระองค์ในพระนามพระเยซู สรรเสริญพระเจ้า นะครับพี่น้องเราจะถวายสดุดีแด่พระเจ้าด้วยกัน สดุดีบทที่หนึ่งร้อยข้อหนึ่งถึงข้อห้าเราจะอ่านสลับกันสลับชายหญิงผู้ขอผู้ชายอ่านก่อนเราจะอ่านข้อที่ข้อที่ห้าด้วยกันครับ หนึ่งสองสาม ชาวโลกทั้งสิ้นเอ๋ยจงเปล่งเสียงชื่นบานถวายแด่พระเจ้า
จงปฏิบัติพระเจ้าด้วยความยินดี จงเข้ามาเฝ้าพระองค์ด้วยการร้องเพลง
จงรู้เถิดว่าพระเยโฮวาทรงเป็นพระเจ้า คือพระองค์เองที่ทรงสร้างเราทั้งหลายและเราก็เป็นของพระองค์เราเป็นประชากรของพระองค์เป็นแกะแห่งทุ่งหญ้าของพระองค์
จงเข้าประตูของพระองค์ด้วยการโมทนา และเข้าบริเวณพระนิเวศของพระองค์ด้วยการสรรเสริญ จงถวายโมทนา ขอบพระคุณพระองค์ จงถวายสาธุการแด่พระนามของพระองค์
เพราะพระเจ้าประเสริฐ ความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ ความสัตย์สุจริตของพระองค์ดำรงอยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์ อาเมน ความรักของพระเจ้านั้นดำรงอยู่กับเราทุกๆวัน ทุกๆวันเราจะแสวงหาพระองค์ แสวงหาองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เราจะนมัสการพระองค์ด้วยกัน อาเมน ครับพระเจ้าให้เสรีภาพที่เรานั้นจะนมัสการพระองค์ เราจะสรรเสริญพระองค์ทุกๆวัน ฮาเลลูยา เราจะร่วมร้องและสรรเสริญพระเจ้าของเราด้วยกัน อาเมน ทุกๆวันใจข้าต้องการ ทุกๆวันใจข้าต้องการ อาเมน ฮาเลลูยา จะสรรเสริญพระนามพระองค์ ทุกๆวันใจข้าต้องการพระเจ้า ทุกๆวันใจข้าต้องการ ปากการดีแห่งความโปรดปรานของพระองค์ ข้าร้องตะโกนถึงความรักของพระองค์ ข้าร้องตะโกนถึงความรักองค์พระเยซูที่ข้ารู้จัก ความรักพระองค์ข้าเป็นไทย ข้าร้องชื่นชมในความรักชีวิตของข้าอยู่ในพระ พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีวัน ไปครับเราจะร้องอีกครั้งว่าทุกๆวันใจเราต้องการพระองค์ เอเมน ทุกๆวันใจข้าต้องการ จะสรรเสริญพระองค์ จะสรรเสริญพระนามพระองค์ ทุกๆวันใจเราต้องการ ทุกๆวันใจข้าต้องการ อากาศดีแห่งความโปรดปรานของพระองค์ ข้าร้องตะโกนถึงความรักของพระเจ้า ข้าร้องตะโกนถึงความรักองค์พระเยซูที่ข้ารู้จัก เอเมน ความรักพระองค์ข้าจึงเป็นไทย ข้าร้องชื่นชมในความรักชีวิตของข้าอยู่ในพระ พระเจ้ายิ่งใหญ่ผู้ไม่มีวัน ไปข้าร้องตะโกนถึงความรักองค์พระเยซูที่ข้ารู้จัก เอเมน ฮาเลลูยา ด้วยความรักพระองค์ข้าจึงเป็นไทย ข้าขอชื่นชมในความรักชีวิตของข้าอยู่ในพระหัตถ์พระเจ้ายิ่งใหญ่ฮาเลลูยาเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีวันเปลี่ยนไปเราจะยกเสียงขึ้นสรรเสริญพระเจ้าเอเมน ยกเสียง ด้วยเพลงสรรเสริญพระนามฮาเลลูยาเราจะยกมือสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา ต้องการเอเมน ด้วยความรักของพระองค์ ฮาเลลูยา เพื่อให้ สรรเสริญมั่นคงเราจะร้องว่าฮาเลลูยา ข้ายกเสียงขึ้นเอเมน ข้ายกเสียงขึ้น ด้วยเพลงสรรเสริญพระนามฮาเลลูยา ข้ายก ต้องการเติม ใช่แล้วพระเจ้าเติมเราให้เต็ม เติมข้าให้เต็ม เอเมน ด้วยความรักของพระองค์ เพื่อให้ สรรเสริญมั่นคงเราจะร่วมร้องว่าฮาเลลูยาแด่พระเจ้า อาเมนฮาเลลูยา ทุกๆวันเราจะนมัสการพระองค์และทุกๆวันเราจะสรรเสริญพระองค์เพราะว่าพระเจ้าทรงรักเราและทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงอยู่ท่ามกลางเรา ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาผู้ทรงพระชนม์อยู่ เช้านี้เราทั้งหลายได้มาร่วมร้องและสรรเสริญพระองค์พระเจ้า เราทั้งหลายได้รวมตัวกันเป็นหัวใจดวงเดียวพระเจ้า และวางไว้ที่พระหัตถ์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า เราทั้งหลายจะนมัสการพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาพระเจ้า เราจะสรรเสริญพระเจ้าด้วยสุดหัวใจของเราด้วยสุดสิ้นวิญญาณของเรา เราจะขอนมัสการพระองค์พระเจ้าค่ะ ฮาเลลูยา เรา ขอนมัสการ พระองค์ ทรงเป็นพระเจ้าจอมราชา ประทับบนบัลลังก์โสภาทรงนามว่าพระ เยซู พระองค์ทรงมีฤทธิ์อำนาจเหนือพญามาร ทรงมีฤทธิ์อำนาจเหนือพ ญา มาร ครอบครองสวรรค์และโลกา ไม่มีสิ่งใดเป็นไป ไม่ได้สำหรับองค์ทรง เราจะยกย่องและสรรเสริญพระองค์ เราจะยกย่องสรรเสริญ ชูมือนมัสการ พระนามผู้ทรงเป็นจอมราชา ถวายคำสดุดี แด่องค์พระผู้มี ทรงนามเยซู เราขอนมัสการพระองค์ เรา ขอนมัสการ พระองค์ ทรงเป็นพระเจ้าจอมราชา ประทับบนบัลลังก์โสภาทรงนามว่าพระ เยซู พระองค์ทรงมีฤทธิ์อำนาจเหนือพญามาร ทรงมีฤทธิ์อำนาจเหนือพ ญา มาร ครอบครองสวรรค์และโลกา ไม่มีสิ่งใดที่พระองค์ทำไม่ได้ ไม่มีสิ่งใดเป็นไป ไม่ได้สำหรับองค์ทรง เราจะร่วมร้องและสรรเสริญพระเจ้า ยกย่องสรรเสริญ ชูมือนมัสการ พระนามผู้ทรงเป็นจอมราชา เราจะร่วมเปล่งเสียง ถวายคำสดุดี แด่องค์พระผู้มีทรงนามเยซู เราจะยกย่องและสรรเสริญพระนามพระเจ้า จะยกย่องสรรเสริญ ชูมือนมัสการ พระนามผู้ทรงเป็นจอมราชา จิตวิญญาณข้ากระหาย พระเจ้าดุจดังกวางน้อยกระหายหา อาเมนฮาเลลูยาพระเจ้าครับ ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระ ทรงเป็นโลกกำบังของเราพระเจ้า ทรงเป็นโลกกำบังที่เข้มแข็ง ทรงเป็นผู้เดียวที่ข้ารักเธอทู อาเมนพระเจ้า ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระ จิตวิญญาณเราทั้งหลายก็กระหายหาพระองค์เจ้า จิตวิญญาณข้ากระหาย พระเจ้าขอให้เราได้อยู่ในพระนิเวศของพระองค์พระเจ้า ขอให้เราได้อยู่ภายใต้ร่มพระคุณของพระองค์พระเจ้า ให้อยู่ภายใต้ ร่มสถานพักของพระองค์ โอ้ข้าแต่พระเจ้า เรากระเสือกกระสนหาเท้าฉันใด จิตวิญญาณข้าพระองค์ทั้งหลายก็กระเสือกกระสนหาพระองค์ฉันนั้นพระเจ้าฉันใดก็ฉันนั้นพระเจ้าชีวิตเราทั้งหลายขออยู่ในพระนิเวศของพระองค์ขอสรรเสริญพระองค์พระเจ้า ฮาเลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ทรงเป็นผู้เดียวที่ข้ารักเธอ เป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญ ทรงเป็นโลกกำบังที่เข้มแข็ง ใช่แล้วเวลานี้พี่น้อง ขอให้เราใช้เสียงของเราที่จะสรรเสริญพระเจ้า เรานึกถึงความรักดั้งเดิมของพระองค์ ขอความรักดั้งเดิมของพระเจ้านั้นจะครองหัวใจเราพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเทความรักของพระองค์ลงมาเหนือคริสตจักรของพระองค์ เพื่อเรานั้นจะเป็นพยานฝ่ายพระองค์บอกเล่าถึงความรักของพระองค์ให้คนในโลกนี้เขาได้รู้ว่าพระเยซูทรงเป็นความรักพระเยซูทรงเป็นความหวังพระเยซูทรงเป็นความรอดของเราพระเจ้า โอฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้าขอให้เราที่จะออกไป บอกกับคนมากมายพระเจ้า ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้อยู่ในความรักของพระองค์อาเมนอาเมน ขอให้ข้าได้อยู่ในความรักของพระองค์ ตลอดวันและคืนในอ้อมแขนของพระองค์ ในยามเช้าทุกก้าวเดินในทางของพระองค์ และเมื่อข้าเข้าใจ ในความรักของพระองค์เองพระเจ้า อุ่นใจเหลือเกินในอ้อมแขนของพระองค์ สุขตลอดวันและคืนในอ้อมแขนของพระองค์ สุขชน ในทางของพระองค์ และเมื่อข้าเข้าใจในความรักของพระองค์ อุ่นใจเหลือเกินในอ้อมแขนของพระองค์ สุขจนล้นหัวใจ ไม่อาจเก็บเอาไว้ เพื่อชีวิตเราที่จะเป็นเหมือนลำธาร ให้แสงทองของพระองค์ส่อง ประกาศไปถึงเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ของพระองค์
เพื่อชีวิตเรานั้นที่จะเป็นเหมือนลำธาร
ชีวิตเหมือนลำธารไหล ให้แสงทองของพระอ ให้ชีวิตเหมือนลำธารไหลหลั่ง ใช่แล้วพระเจ้า ให้แสงทองของพระองค์ส่องภายใน สรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่พระเจ้าค่ะ ประกาศไปถึงเรื่องราวรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ ที่มีในชีวิตข้า ตลอดไป สาธุการแด่พระเจ้าผู้ทรงพระชนม์อยู่พระเจ้าค่ะ เราขอบคุณความรักของพระองค์ผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่ทรงยอมสละพระชนชีพเพื่อเราทั้งหลาย เพื่อเรานั้นจะได้คืนดีกับพระบิดา โดยพระองค์เราจึงมีวันนี้ และโดยพระองค์เราจึงสามารถยืนอยู่ได้เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเรา โอ้ข้าแต่พระเจ้าเช้าวันใหม่วันนี้เราปรารถนาอยากจะเติบโตขึ้นในทางของพระองค์ อยากมีชีวิตที่จำเริญขึ้นในทางของพระองค์ ขอพระวจนะคำของพระองค์นั้น จะตกลงในจิตใจของเราทั้งหลายและเกิดผลตามความเชื่อของเราพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้ชีวิตของเราทั้งหลายนั้นจะติดสนิทอยู่กับพระองค์เหมือนดั่งแขนงที่ติดอยู่กับเถาและเรานั้นจะเกิดผลมากมายให้ชาวโลกและแผ่นโลกทั้งสิ้นนั้นจะได้สรรเสริญพระองค์ว่าพระเจ้านั้นทรงยิ่งใหญ่ พระเจ้าครับขอพระเจ้าทรงเร้าใจเราทั้งหลายและขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตานึกถึงผู้ที่จะเทศนาพระเจ้า ขอถ้อยคำของพระองค์นั้นจะทรงพลานุภาพ และทรงสิทธิอำนาจขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาขอพระเจ้าทรงนำเราขอบคุณพระองค์ในเช้าวันนี้ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ครับเรา อ่านหลักข้อเชื่อของข้าพเจ้าด้วยกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระเจ้า พระบิดาผู้ทรงฤทธิ์ที่สุดผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และโลกข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระบิดาทรงปฏิสนธิโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงกำเนิดจากมารีสาวพรหมจารีทรงทนทุกข์ทรมานในสมัยที่ปอนติปิลาตปกครองทรงถูกตรึงที่กางเขนและมรณาทรงถูกบรรจุไว้ในอุโมงค์เสด็จลงสู่แดนมรณาในวันที่สามพระองค์คืนพระชนม์ พระองค์เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ประทับณเบื้องขวาของพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์ที่สุดจากที่นั่นพระองค์จะเสด็จมาพิพากษาคนเป็นและคนตาย ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระวิญญาณบริสุทธิ์และเชื่อมั่นในสากลคริสตจักรบริสุทธิ์ในการร่วมสมานฉันท์ระหว่างธรรมิกชนการอภัยโทษบาปการที่กายคืนชีพและสมบูรณ์ชีพนิรันดร์อาเมนเราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าก่อนด้วยกันครับ